นี่นะฮะทุกคนเป็นหอยสังที่กินได้นะฮะเดี๋ยวให้ดิงลองต่อแล้วกันนะครับ
เออง่ายๆเลยอ่ะ เออโห
ใช้ตะเกียบไม่เป็นเป็นไง
อร่อย
อร่อยอร่อยจริงป่ะ สายตามันหลอกกันไม่ได้นะ วันนี้นะครับผมจะมาลองกินหอยสังครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนบอกเลยว่าผมไม่เคยกินแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นไม่เคยเห็นด้วยแหละคือเห็นแต่ในในนิทานในการ์ตูนอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะทุกคนใช่ก็เดี๋ยวจะมาลองกันนะฮะเคยกินป่ะ
ไม่
ไม่เคยใช่ป่ะใช่นั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันฮะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามาถึงเกาะลิบงเนี่ยถ้าไม่ได้กินหอยสังเท่ากับว่ามาไม่ถึงโอเคเดี๋ยวมาลองกันนี่อันนี้เป็นหอยสังที่เขาตั้งโชว์ไว้เหมือนกับว่าก็คือเหมือนเปลือกเออเป็นแค่เปลือกนะฮะทุกคนใช่เห็นป่ะเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะไปอนุอนุจะมีมีมีเนื้ออยู่ นี่นะฮะทุกคนเป็นหอยสังที่กินได้นะฮะเมื่อกี้เป็นเปลือกใช่ป่ะแต่อันนี้คือมันยังมีเนื้อมีหอยอยู่ทุกคนดูผมเห็นแล้วผมนึกถึงปลาหมึกนะแต่ไม่รู้สิผมเป็นคนกินยากอะนะแต่ว่าจะลองเปิดใจมีการจัดจานที่สวยมากครับทุกคนมีดอกมงดอกไม้ด้วยทุกคนนะแล้วก็หอยสังแล้วก็หอยสัง <laughs> บังอยากให้บังกินให้ดูก่อนได้ไหม
อ่ะ
มามาบังบังนะนี่ เราต้องให้เจ้าถิ่นมาสาธิตให้ดูก่อนว่าเขากินกันยังไงครับบังเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะเพราะเราไม่เคยกิน
อ่ะ
อ่ะ
เราหยิบเนื้อนี่กันมาก่อนเนื้อมันเป็นเนื้อหอยนะมันเป็นหอยที่มาจากหอยเนี้ยแต่ไม่ใช่ตัวนี้เพราะเปลือกหอยของตัวเนี้ยเราต้องทุบมันทิ้งเพื่อจะเอาเนื้อ
นี่หอย อ๋อ
เนื้อสดมันออกมาแต่อันเนี้ยเราล้างเราขัดมาเป็นเดือนกว่าจะได้สีขาว
อ๋อ
อ่ามันจิ้มมันมีจิ้มแบบอันนี้โชยุวาซาบิอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอืมแล้วแต่ใครชอบนี่
อืม บังหยิบมาแล้วนะฮะแล้วก็
อันนี้จิ้มโชยุวาซาบิอ่ะ
อ่ะนี่แล้วก็ โอ้
อืมหืมอืมหืม
อือหืออือหืออือหือ โอ้ได้ยินเสียงกรุบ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 นี่
ให้ได้ยินเสียงกรึบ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 มันเป็นหอยแท้ต้องลองชิมดูก่อน
มาเปิดใจ
เอา
เดี๋ยวให้ดิงลองก่อนนะ
ลอง
<laughs> อ่ะนี่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดิงลอง
ไม่ไม่เอาน้ำจิ้ม
ฮะ
อะ
ไม่เอาไม่เอาน้ำจิ้ม
อ๋อไม่เอาน้ำจิ้ม
ไม่เอาน้ำจิ้ม
อ่ะเดี๋ยวให้ดิงลองต่อแล้วกันนะครับ
เออง่ายๆเลยอ่ะ เออโห
ใช้ตะเกียบไม่เป็นเป็นไง
อร่อย
อร่อยอร่อยจริงป่ะ สายตามันหลอกกันไม่ได้นะ อร่อยจริงไหม กลืนนะอย่าคาย กินได้ เฮ้ยมา
คำใหญ่เลย
ขนลุกจริงนะผมเป็นคนที่กินยากอยู่แล้วนี่นะครับ ซีฟู้ดแล้วกันบิสมิลลาห์
เอาจะตะเกียบเป็นไหมน่ะ
เฮ้ยอร่อยอะทุกคนมันแรกๆผมแอบแอบรู้สึกเหมือนกับว่าใช้ใช้คำว่าอะไรดีแบบเหมือนกับกินไม่ได้อะอย่าแหยงอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกอย่างนั้นอะแต่ว่าผมได้กินอะเฮ้ยมันกินได้ทุกคนมันมันมันอร่อยอะทุกคนมัน
มันเออ อืมโอ้โหโอ้ยกินได้จริงๆก็กิน
มัน เนี่ย ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเดี๋ยวลองคำหนึ่ง
นี่ขนาดดิงยังกินได้แล้วมันมีมันมีไม่กินเหรอ
อืม อ่ะลองพี่ อ่ะลองลองลองเฮ้ยอร่อยจริง
โอเคไหม
นี่
โอเคอะ
ทุกคนดู อารมณ์ผมเห็นแล้วผมนึกถึงเห็ดอะคล้ายๆเห็ดนะนี่ดู จิ้มไปแล้วครับ
อะไร
อ่านี่นี่นี่ดูดิ นี่กินเยอะแล้วนะนี่
อยู่นี่
คิดตังค์เพื่อที่คนนี้เลย
เออบอกใส่ฟูมาเร็วนี้
นี่นะฮะโอ้จิ้มแล้วบิสมิลลาห์แล้ว
อ่านั่ง
นี่ โอ้โหเป็นไงเป็นไง ได้ปะกินได้ปะทำไมทำหน้าแปลกๆแข็งเหรอ
แข็ง
<laughs> จริงเหรอ เฮ้ยกินหอยนะไม่ได้กินหิน
มันก็คล้ายๆหมึกสดอ่ะแต่รู้สึกว่ามันจะแอบแข็งนิดนึงอ่ะอ่าประมาณนั้น
อ๋อ
ไม่แข็งที่
เรา เราเจอชิ้นแข็งผมว่าลองเอาอันที่มันไม่มีไอ้ดำๆเนี่ย
อืม
ดู
เหมือนมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะนี่
นี่ป่ะอ่านี่
ลองลองชิ้นนี้
นะ
ชิ้นนี้จะไม่มีดำๆแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะแต่แบบชิ้นนี้ไม่มีอาจจะเป็น
ไม่มันตัวเดียวของหอยกันนั่นแหละ
อืมอันดำๆนี่คืออะไรมัน
ดำๆก็คือบางส่วนมันจะมี
กรอบ
อ๋อ
ติดไอ้นี่มาแต่คือมันกินได้
อ่ะลองลองอันนี้ น
มัสมีไม่กินเหีรอ
่
ไม่ชอบ
ทำไมทำหน้าแปลก
ไม่ชอบหอย
ก็โอเคนะ
ๆตกลงแข็งไหม
ไม่ละ
ไม่ละ
อืม
อารมณ์เหมือนกับมันเป็นเหมือนเปลือกนอกเปล่าไม่รู้
อืมอืมใช่
ก็เลยแบบกรอบๆเหมือนเรากินผลไม้มะม่วงอะมะม่วงแล้วก็กรอบๆข้างนอกมันจะไอ้นั่นไงไอ้ดำๆเนี่ย
ใช่ อ่า ตั้ง
ใช่
ติดใจแล้ว
อืมอร่อย
แต่ก็อร่อยนะ
ติดใจ
ตอนนี้คือเรากินหอยสังแล้วแสดงว่าเรามาถึงลีบงแล้วเขาบอกว่ามาแล้วไม่กินมาไม่ถึงนะฮะเป็นไงอันนี้น่าจะเลยกินเยอะมากนะเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้เลยลิบงมาแล้ว
ติดใจอ่ะดูชอบเนี่ยใส่ปากแล้วก็หายใส่ปากแล้วก็หาย
อร่อย
โอ้ ต้องมาลองนะฮะที่เกาะลีบงนะฮะทุกคนเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะฮะผมจะมาที่เกาะลีบงอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นทัวร์ของอันดามันฮาลาลทราเวลครับใครที่สนใจนะฮะที่จะมาเที่ยวร่วมทริปนี้ด้วยกันกับผมแล้วก็ตัวตึงยะลาในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะฮะสามารถโทรมาจองได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะฮะเราจะมาเที่ยวด้วยกันนะฮะทุกคนบอกเลยว่าสนุกมากเพราะว่ามีหลายอย่างมากได้กินอาหารอร่อยๆได้ไปตกหมึกตกนู่นตกนี่แล้วก็ดูปะการังและครบบอกเลยว่าครบนะฮะ
มีปลาเก๋าด้วย
เราเจอกัน อ่ามีปลาเก๋าด้วยแต่ปลาเก๋าก็ไม่เก๋าเท่าเท่าคนนี้ใช่ไหม
ใช่
ไว้เจอกันทุกคนโทรจองนะมีจำกัดไม่กี่ที่นั่งทุกคนนะแล้วเจอกันครับประมาณนี้คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบาย